สวัสดีค่ะ นักเรียนป .1 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูมินจะมาสอนนักเรียนทำท่าประกอบเพลงค่ะ มีชื่อเพลงว่าใบไม้ต้นเดียวกันค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ มาดูท่าประกอบเพลงกันเลยนะคะยกมือขึ้นมาแบบนี้ มือขวานะคะเอาไปแตะที่หัวใจเราค่ะ ส่วนมือข้างซ้ายเอาแตะไว้ที่ข้อศอกค่ะ เรามาเริ่มท่อนแรกกันเลยนะคะ เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน ท่าต่อมานะคะ เวลา มือข้างขวาจะกลายเป็นชูนิ้วชี้ขึ้นมานะคะ เวลามีมาให้เรา ต่อมาก็กลายเป็นรูปหัวใจ ได้ใช้ร่วมกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน ท่อนต่อมานะคะ เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน ต่อมาค่ะเวลา เวลามีมาให้เรา ได้ใช้ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน มาท่าเตรียมค่ะ ต่อมาท่อนที่ 3 นะคะ เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เวลา เวลามีมาให้เรา ได้ใช้ร่วมกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน ค่ะ แค่นี้ก็จบเพลงกันแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทำท่าประกอบเพลงกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน